Space Sweeper ฮะ
อ่า
ชนชั้นขยะปฏิวัติจักรวาลซี
ปฏิวัติจักรวาล
จี หรืออะไรต่างๆเนี่ยถือว่าสอบผ่านนะรู้สึกมันมันไม่สุด
สอบผ่านเลย อ่าใช่ใช่
มันมีความเป็นเหมือนหนังครอบครัวที่ประนีประนอม ดูแล้วรู้สึกมันยังสอบไม่ผ่าน สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ และนี่คือช่องหนังติดมันครับ ช่องที่อยากให้คุณดูหนังได้มันขึ้นครับ ผมบีเป็นคนเขียนบทครับ
ผมบอลเป็นคนตัดต่อลำดับภาพครับ
อ่าแล้ววันนี้นะฮะเราจะมาชวนคุยรีวิวหนังครับ
อืม เออ
โดยผ่านมุมมองของคนทำหนังเนาะเป็นช่วงที่จริงๆเราอยากทำอยู่อยู่อยู่บ่อยๆ แต่ว่าหนังใหญ่ๆ
อยู่บ่อยๆใช่ใช่
ตอนนี้ไม่ค่อยเข้าโรง แต่ว่าตอนนี้ต่อให้ไม่มีหนังเข้าโรงฮะแต่ว่ามีหนังฟอร์มยักษ์เรื่องหนึ่งเนี่ยเข้าไปใน
อืม อ่า เออ
Netflix แล้วก็ตอนนี้เนี่ยขึ้นที่หนึ่งของประเทศไทยละ
อ๋อ นั่นก็คือเรื่อง
เออ
처음부터 이상하게 안 될 것 같더라.
넌 뭐 꼭 안 되면 안 될 줄 알았다더라.
เรื่อง The Space Sweeper ฮะ
อ่า
ชนชั้นขยะปฏิวัติจักรวาลคือตอนนี้เนี่ยหนังเกาหลีกลายเป็นเรื่องชนชั้นไปแล้ว
ปฏิวัติจักรวาล ไล่ตั้งแต่พาราไซหรืออะไรมาก็ต้องแนวนี้กันหมดแล้วใช่ไหมอืม
ครับผมยายตัวร้ายกับนายชนชั้น ผมว่าไม่นานอ่ะ ต้องมีต้องมี ความน่าสนใจของมันคือว่ามันเป็นไอ้ The Sweep ทุย
สับ
The Space Sweeper เนี่ย
เออ
มันเป็นหนังอวกาศเกาหลีเรื่องแรกของประเทศเขาครับ
เออเขาเรียกกันว่า K-Space หลังจากมี K-Zombie แล้ว อันนี้เป็น
อ่ะ
K-Space เป็นหนังอวกาศเรื่องแรกที่จะมาแบบเบิกศักราชว่าเนี่ยเกาหลีกำลังจะไปอวกาศแล้วนะ
แล้วก็ไม่ใช่แค่โลกอวกาศที่ดูตื่นตาตื่นใจนะเขาขนดาราที่เป็นแบบฟอร์มยักษ์มาด้วย
เออ อ่ะใครบ้าง
เริ่มที่คนแรกเลยฮะ พระเอกซงจุนกิ
เอาอันนี้คือ
คนนี้ก็
Descendant of the Sun
เอ
อันนี้
อนางเอกฮะ คิมแทรี อยู่ใน The Handmaiden นี่เขาก็ไปในงานเทศกาลหนังทั่วโลกมาละ
หรือถ้าเป็นสายซีรีส์ก็ Mister Sunshine
ลูกเรือนี้ก็คนคุ้นหน้าคุ้นตาในคอ Netflix ทั้งนั้น ก็คือคนที่เล่นใน
อืมอืม
Kingdom นะฮะ พี่จินซอนยู ยังมีดาราฮอลลีวูดมาแจมด้วย
อ่าอ่า อืมอ่า
ก็ได้ไปได้พี่ริชาร์ดอาร์มิเทจ
อ่าทอรินโอเคนชิล
เออผมก็เพิ่งรู้ว่า อ๋อเขาตัวเขาปกติ <laughs> ผมนึกว่าเขาเป็นแล้วทำไมการเป็นหนังอวกาศเรื่องแรกเนี่ยมันจะต้องตื่นตาตื่นใจถึงขั้นที่เรามารีวิวต่อจาก Tenet เลยครับ
เรารู้สึกว่ามันเป็นหนังที่โอเคมันเป็นหนังที่ค่อนข้างใหญ่นะ
อ่า
และดูแล้วแบบพอตัวอย่างมาปุ๊บแล้วเอ้ยในฐานะที่เราเป็นหนังสายดูหนังไซไฟอวกาศเราดู Star Wars อะไรอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เด็กเนี่ยเราคุ้นชินกับภาพที่เป็นหนังไซไฟจากฮอลลีวูดอันนี้เราเราคุ้นชินแต่พอมันเป็นแบบหน้าตาเอเชียเอเชียเนี่ยเราจะรู้สึกว่า
อืม อ่า อ๋อ น่าสนใจ
น่าสนใจขึ้นเราจะอยากรู้ว่าบืริบทในความเป็นตะวันออกเนี่ยมันจะเล่าอวกาศออกมาเป็นแบบไหนเอ
อ ม อ่า
อแบบนี้
นอกเหนือไปจากนี้ในวงการหนังเนี่ยเขาเล่ากันว่าโลกเราเนี่ยเวลาประเทศไหนจะโชว์ว่าประเทศเราเนี่ยเจ๋ง
เออเออ
ก็จะไปอวกาศกันเหมือนยุคสงครามเย็น
อ๋อ
อเมริกากับรัสเซียแย่งกันว่าใครจะไปดวงจันทร์ก่อนกัน
อ๋อแสดงว่ารัฐมนตรีของเรานี่ก็คิดว่าประเทศเราก้าวหน้าแล้ว
เออนั่นแหละ
เออก็เลยก็เลยจะไปอวกาศกับเขาบ้าง
ก็จะไปอวกาศกับเขาบ้างมันก็เลยวงการหนังก็เหมือนกันฮะประเทศไหนทำหนังอวกาศได้เนี่ยประเทศนั้นเนี่ยเจ๋ง
เออเออเออ อืมอืม
เพราะว่าหนังอวกาศนี่ไม่ใช่ทำกันง่ายๆ
อ่า
ซึ่งประเทศที่ก้าวพ้นหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้ในในเอเชียเนี่ยก่อนเกาหลีเนี่ยมี
มีมีมี
ประเทศแรกๆเลยนี่คือญี่ปุ่น
อ่า
ญี่ปุ่นนี่ตอนนั้นเขาก็ทำเรื่อง Space Battle Ship Yamato
ชิปยามาโตะอืม
โอ้ตอนนั้นก็ถือว่าเป็นหนังฟอร์มยักษ์ประจำปีของเขาเลยตัวผู้กำกับได้ผู้กำกับ Always Doraemon Stand by Me มาทำเอาทาคุยะมาทำแล้วก็
อืม ก็คือเรียกว่าเป็นผู้กำกับเบอร์หนึ่งและนักแสดงเบอร์ต้นของ
ของประเทศเขา
ญี่ปุ่นเลยอืม
ก็พากันไปพาคนญี่ปุ่นไปอวกาศมาละ
อืม
ของจีนฮะ
ของจีนก็เมื่อเร็วๆนี้เลยเพิ่งจะมีหนังที่ไปอวกาศมา
ลงใน Netflix เหมือนกันครับ The Wandering Earth
อืมหนังที่พล็อตกาวมาก
โอ้โห เออ
คือ <laughs> ถ้าเกิดว่าอยู่ในโลกไม่ได้โลกเรากำลังจะแข็งเนี่ย
เออ
พาโลกออกไปเลย
<laughs> ลักษณะเหมือนแบบจะย้ายบ้านอ่ะแล้วเราเฮ้ยก็เลยเอาเอาคอปเตอร์ไม้ไผ่แปะบ้านแล้วบินไป
<laughs>
บ้าคลั่งมากบ้าคลั่งมากแต่ก็ทำให้เห็นว่าเออประเทศเอเชียเนี่ยถ้าถ้าเทียบกับโลกก็คือว่าญี่ปุ่นไปดวงจันทร์มาละ
เออ
จีนไปดวงจันทร์มาละคราวนี้ก็เลยถึงคราวที่เกาหลีของเราฮะจะไปดวงจันทร์บ้างไอเดียเริ่มต้นของหนังเรื่องนี้ฮะเขาบอกว่ามาตั้งแต่สิบปีที่แล้วตัวผู้กำกับเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของไอเดียของพล็อตเรื่องนี้ด้วยเนี่ย
ต้องทะเยอทะยานบ้าง อืมอืม
เขาเกิดจากว่าเขาไปเห็นข่าวมาว่าอนาคตเนี่ยไอขยะอวกาศที่เกิดจากการที่เรายิงดาวเทียมยิงอะไรขึ้นไปเนี่ยมันจะเต็มจักรวาลเลย
ยิงยาวเทียมขึ้นไป เต็มท้องฟ้าเลย
ก็เลยนึกภาพว่าเฮ้ยมันอาจจะมีกลุ่มคนที่เป็นแบบเหมือนนักเก็บขยะอวกาศหรือเปล่าวะ
เหมือนเป็นภารโรงอวกาศที่คอยแบบเก็บกวาดทุกสิ่งอย่างไว้
เออ แล้วมันจะแบบไปผูกเรื่องอะไรก็เลยกลายเป็นว่าสิบปีต่อมาพัฒนากลายเป็นเรื่องนี้
อ่า
คือเออพอดูแล้วเนี่ยอ่าสิ่งที่รู้สึกก็คือว่า ซี จี หรืออะไรต่างๆเนี่ยถือว่าสอบผ่านนะ
สอบผ่านเลยอืมสอบผ่านเลย
การการทำความเนียนอะไรเงี้ยถือว่าสอบผ่านอยู่
อืมอืม ดูดูเป็นอวกาศที่น่าสนใจดี
อืม
ดูแบบยิ่งตื่นตาตื่นใจดีเหมือนกันอืม
แล้วก็ไม่ได้รู้สึกหลุดกับช่วงฉากหรือว่าเอฟเฟกต์หรืออะไรเงี้ยที่รู้สึกแบบเฮ้ยมันปลอมมันลอยไม่ค่อยรู้สึก
สำคัญที่สุดคือเราเชื่อเหมือนกันนะว่านี่คืออวกาศที่มันเกิดขึ้นจริงได้
เออ อืมแต่ในส่วนเนื้อเรื่องอ่ะกลับเป็นส่วนที่เรารู้สึกว่าติดรู้สึกมันมันไม่สุด
อืม อ่าใช่ใช่
มันมีความเป็นเหมือนหนังครอบครัวที่ประนีประนอมรวมไปถึงว่าเฮ้ยพอมันเป็นหนังเกาหลีอะเราเคยดูหนังเกาหลีที่มันสนุกไปกว่านี้ Train to Busan หลายๆเรื่องที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันขยี้ไปกว่านี้ได้
หนังเกาหลีเนี่ยจริงๆรสมันจัดมากรสรสมันจัดเหมือนซุปกิมจิอ่ะ
เออ จริง
คือมันเผ็ดสุดมันหวานสุดมันไปทางนั้นแต่ว่าเรื่องเนี้ยมันไม่สุด
เออ มันเหมือนมันกำลังจะไปถึงจะสุดจะสุดละพอละเล่าไม่ขยี้ละไปอันอื่นต่อ
อืม เออ ฉากดราม่าที่ควรจะขยี้ให้แบบสะเทือนใจมันมีหลายๆจังหวะที่เรารู้สึกว่าฉากเนี้ยเอากูแน่
อืม เออ เตรียมแล้วอ่ะ ผมเตรียมทิชชู่แล้ว
เตรียมทิชชู่แล้ว <laughs> เตรียมทิชชู่แล้วปรากฏว่าเล่าเร็วมาก
อืม
มันตัดอารมณ์ตรงนั้นอะเออแต่แต่เรารู้สึกว่าจังหวะบางอย่างมันก็มันก็ถูกเล่าข้ามไปนิดนึงหรือรีบเฉลยเกินไปหน่อย
อ่า จริงจริงไอ้รีบเฉลยเกินไป
ไอ้รีบเฉลยเกินไปจังหวะที่ควรจะแบบขยี้ดราม่าให้มันมีน้ำตาหรือขยะฉากไล่ล่าที่มันควรจะแบบโอ้โหอลังการงานสร้างมันน้อยไปหน่อยอีกนิดนึงจะถึงแล้วแต่ไปไม่ถึง
อืม อืม ในแง่ของคนทำหนังอย่างพวกเรา
อืมอืม
ดูเรื่องนี้เสร็จแล้วเนี่ย เห็นประเด็นอะไรที่น่าสนใจมาบ้างข้อแรกเนี่ย
อ่า
ผมสนใจในเรื่องของการที่เขาในโหมดแบบที่ไม่ใช่หนังรักชาติ คือเรียกว่าคนทำหนังอ่ะเหมือนจะได้ทุนเล็กๆจากรัฐบาลเพื่อทำไงก็ได้ให้คนในในประเทศอ่ะรู้สึกว่ารักชาติชาตินิยมขึ้น
อืม เออ
ซึ่งหนังที่เขาเลือกที่จะใช้แบบเนี้ยเมื่อก่อนเขาจะใช้หนังสงครามเนาะ
อ่าหนังสงครามย้อนย้อนกลับไปก็จะมีหนังสงครามมากมายเต็มหมดเลยที่แบบการเป็นทหารมันมีเกียรติมันมีมันมีศักดิ์ศรีแล้วมันดูมีความเป็นฮีโร่
อืม อ่า
อ่านี่คือฟังก์ชันของหนังอเมริกันหรือหนังฮอลลีวูด
ต่อมาเนี่ยเทรนด์ของโลกมันเปลี่ยนไปสงครามมันกลายเป็นความรุนแรงมันกลายเป็นความสูญเสีย
จะนับตั้งแต่แบบยุคสงครามเวียดนามก็ได้ว่ามีคำถามว่าแบบเราไปรบทำไม
อืม เออคนเหมือนกันแท้ๆอืม
ในสงครามที่ ในสงครามที่เราไม่รู้จักเราจะไปทำไม มันก็เริ่มมีหนังประเภทแอนทายสงครามมากขึ้น
อืม ยุคหลังๆนี่ชัดเจนเลยตั้งแต่ดันเคิร์กแฮกซอริด
อืม อืม
หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด คือแต่ละเรื่องเรียกว่าดูเสร็จแล้วไม่ได้รู้สึกฮึกเหิมอยากจับปืนไปยิงใคร
ให้เห็นถึงแง่ร้ายของสงครามมากกว่าแง่ดี
ตอนนี้ใครจะมาทำหนังรักชาติด้วยการทำหนังสงครามเนี่ยเทรนด์โลกเนี่ยมันเชยแล้ว
อ๋อคุณกำลังจะบอกว่า
เราเลยต้องเอาเงินไปดวงจันทร์แทน อันนี้ถือว่าถูกต้อง อันนี้ถือว่าถูกต้อง แล้วคำถามว่าเอาแล้วเขาไม่ทำหนังรักชาติกันแล้วเหรอ
อืมอืมอืม
เขาทำอยู่ฮะ แต่ว่าเทรนด์ของโลกยุคนี้คือเราใช้หนังไปอวกาศนี่แหละครับในการปลุกความรักชาติในตัวคุณขึ้นมา
อืม อ่า
อาร์มาเกดดอนเนี่ยชัดเจนมาก
โอ้โห อเมริกาดอนนี่บอกเลยนะว่าเห็นธงชาติอเมริกันเนี่ยไม่ต่ำกว่าร้อยช็อตในเรื่อง
เอ อ ดูเสร็จแล้วโอ้โหอยากจะออกไปทำลายอุกกาบาตด้วยความเป็นอเมริกันของเรา หรืออย่างมาเชียลอย่างเงี้ยเออ
เราก็จะเห็นว่าแบบมันก็เป็นภารกิจที่เอาตัวรอดแต่ในขณะเดียวกันก็มีเรื่องของความเป็นมวลมนุษยชาติที่จะช่วยผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่บนดาวอังคารมา
อืม อืม แล้วนาซาดูหล่อมาก อเมริกาดูหล่อมาก
รอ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 จริง
แบบโหคนคนเดียวเราแบบต้องช่วยขนาดนี้
หล่อไม่พอไปพาพี่จีนเขาหล่อด้วย
เออ
นี่เขามาจับมือซูเอียกันอย่างดี
ซึ่งวิธีคิดเนี้ยมันก็ตกมาถึงที่เอเชียเราเหมือนกัน
อ่าครับ
อย่างตอนที่ญี่ปุ่นเนี่ยทำเรื่องแรก
Spaceship ยามา โตะ
Spaceship Yamato อันนี้ก็ชัดเจนเลยว่าการไปอวกาศครั้งนี้คือการกอบกู้โลก โลกเหลือเวลาแค่ปีเดียว
อืมอืมอืม
เราต้องบินไปดาวนี้ไปทำภารกิจนี้เท่านั้น ความเป็นอยู่ของโลกทั้งหมดอยู่ที่มือเรา
อืม
นำโดยพี่ทาคุยะญี่ปุ่น
มี
จะรอดไหมขึ้นอยู่กับชาวญี่ปุ่นกลุ่มนี้ เออ
เออ
ในขณะที่พี่จีน
อ่า
Wandering Earth ก็เหมือนกัน
ใช้พลพรรคความรักชาติในประเทศจีน
อืม
ความเป็นพี่เป็นน้องความเป็นผู้อาวุโสโอ้โหนี่มันแบบเซตแบบจีนมากๆเลยนะ
เออ เซตจีนมากๆ แล้วก็เป็นเนี่ยกัปตันชาวจีนที่จะแบบเหมือนกดสวิตช์ให้โลกเนี้ย สามารถจะรอดพ้นได้
รอดพ้นได้
เออมันก็เลยเกิดการชั่งน้ำหนักกันว่าแล้วเกาหลีเนี่ยจะเลือกไปทางชาตินิยม หรือเลือกทำตามเทรนด์ของหนังโลกตอนนี้ที่เรามาเล่าจากเรื่องจุดเล็กๆกันเถอะ
อืม
ซึ่งปรากฏว่าเรื่องนี้เฮ้ยเขาเลือกที่จะเล่าตามกระแสเทรนด์โลกก็คือการไปเล่าจุดเล็กๆของเหตุการณ์ภาพใหญ่เลย
อืม อืม
ไปแก๊งซาเล้งอวกาศ
อืม
ของการกอบกู้โลก
อืม ขยายความอีกนิดก็คือในในในเรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องของการที่แบบมีภารกิจเล็กๆในการช่วยเด็กคนหนึ่งและไปพบความรู้สึกดีๆต่อกัน
อืม อืม
ของทีมของเด็กคนนี้แล้วก็แบบทำให้เห็นว่าชีวิตคนสำคัญกว่าเงินอืม
อา เขาไม่ไปติดกับดักว่าแบบหนังอวกาศ เราต้องใช้โอกาสนี้ในการประชาสัมพันธ์ประเทศขนาดนั้น
อืม
อืม ในขณะเดียวกันอันที่สองฮะ ซึ่งเป็นจุดที่เราวิเคราะห์แล้วเรารู้สึกว่าเป็นเรื่องที่แหมไม่พูดก็ไม่ได้กับหนังที่ใช้ ซี จี Visual อลังการอย่างนี้เนาะ
ก็จะเป็นเรื่องของงานออกแบบและทุนสร้าง
แบ่งเป็นใหญ่ๆ ผมมองว่าไว้สองแบบ แบบแรกคือกลุ่มคนที่เหมือนเข้าใจง่ายๆ คือคนทำ ซี จี ความเนียนแก๊งทำ
อ่า
ซี จี ซึ่งเรื่องนี้ฮะเขาใช้บริษัท Dexter Studio
อ่า ผลงาน Dexter Studio เราก็ที่ได้ยินกันมาก็คือ Parasite ถ้ามีใครมีเบื้องหลังก็จะเห็นนะว่า
ซี จี เยอะมาก
ซี จีเยอะมาก
แล้วก็ Along with the God
อ่า หนัง
โลกของโลกข้างล่างที่เป็นนรกอย่างเงี้ย
นรก
ได้พี่พี่เด็กนี่แหละฮะเขาจัดให้
เขาจัดให้
ก็เลยสนใจว่าเอ้ย แล้วของพวกนี้มันอยู่ที่งบประมาณการสร้างเหมือนกัน
อ่า
งบประมาณการสร้างของเรื่อง The Space Sweeper นะฮะ อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์
ถ้าเทียบกับบ้านเราเยอะแต่ถ้าเทียบกับหนังฮอลลีวูดแบบ
ถือว่าเยอะ
Star Wars หรืออย่าง Guardian of the Galaxy อันนี้คือหนึ่งในสิบของเขา Guardian of the Galaxy เลยที่เราพูดบ่อยๆ
เอาภาคแรกเลยนะ
ภาคแรกครับ
ซัดไป หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้าน
โอ้
ในขณะที่ Star Wars ภาคล่าสุดเลย
Rise of Skywalker เนี่ย
สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์
โอ้ย ถ้าเป็นเทรนด์เมื่อสักสิบปีที่แล้วอะ
ครับ
แม้กระทั่งหนังจีน หนังเกาหลี หนังญี่ปุ่นอะส่วนใหญ่เราจะได้ยินชื่อว่าทีม Visual Effect จากฮอลลีวูด
ใช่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 
ปะเสมอ
อืมอืม
แต่กลายเป็นว่าตอนนี้สิ่งที่น่าสนใจคือในแต่ละประเทศตัวเองอ่ะก็มีทีม
อืม
visual ของตัวเองแล้ว มันบอกอะไรบางอย่างได้ว่าเขานำสิ่งเหล่านี้มาต่อยอด
อ่า
และพัฒนาวงการในประเทศเว้ย ในเมื่อแบบได้ความรู้มาแล้วนี่
อืม
พัฒนาดิ และ
โชว์เลย
และที่สำคัญคือทำให้ถูกกว่าฮอลลีวูดด้วย
เออ
เออ
อีกคนนึงเนี่ยในหนังเรื่องนี้ที่ต้องพูดถึงเลยคือพี่ที่ออกแบบงานสร้างคนดีไซน์ยาน
อืม อ่า
คนดีไซน์โลก
เรียก เราเรียกว่า Production Design ผู้ออกแบบงานสร้าง
ซึ่งนี่ฮะคือพี่แจงกึนยอง
แจงกึนยอง
ก็เป็นชาวเกาหลีเหมือนกันแล้วก็เป็นชาวเกาหลีที่เป็นคนออกแบบงานสร้างให้กับหนังเกาหลีหลายๆเรื่องมาแล้ว
อืมอืมอืม หลายเรื่อง
เรื่องแรกๆนี่ชาว เก้าสิบ ต้องรู้กันฮะ Volcano High
ศึกป่วนฟ้าโรงเรียนมหาเวท
ศึกป่วนฟ้าโรงเรียนมหาเวททรีตว่านี่คือแฮร์รี่พอตเตอร์ในแบบของเกาหลี
เออ เป็นแบบหนังเกาหลีแบบที่
เออ จำได้ว่าฟอนต์ไทยมีมีเหมือนสายฟ้าแลบๆด้วย
ฟ้าแลบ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 อ่า
ล่าสุดเขาทำเรื่องอาชูรา
อาซูราส
เมืองคนชั่วแล้วเราจะกลัวใคร
อ่ะ โดยจากเครดิตผลงานของเขาที่ผ่านมา
ดูเครดิตทั้งหมดนะเห็นว่าเขาไม่ได้ทำพวกอะไรที่เป็นแบบว่าแฟนตาซีเวอร์วัง เขาจะเป็นแนวแบบว่าทำของจริงเนี่ยทำให้สวยทำฝนตกให้เนียน
อ่า อ่า
ทำแบบ
ทำถ้าอย่าง Volcano High ก็จะรู้สึก
สวย อ่ะ
based on โรงเรียนบาง
เออ
โรงเรียนโรงเรียนเกาหลีนี่แหละแล้วก็ใส่ความแฟนตาซีเข้าไปใส่ความเป็นการ์ตูนเข้าไป
อ่ะ อืม เออเออเออ
เออแต่พอมันเป็นอาซูล่าก็เอาบรรยากาศของแบบ film noir มาใช้
อืม
ฝนตกตก silhouette หลอดทังสเตน
อา
ส่มๆ อะไรอย่างนี้อันนี้ก็จะเป็นสไตล์เขาขึ้นทำให้มัน
ใช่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 
visualize มากขึ้นทำให้ stylize มากขึ้น
อืม มันเลยทำให้เรื่องเนี้ย โดยภาพรวมอ่ะ มันสวย
อืม
มันจริง
อืม
แต่แหมมันก็ไม่ ไม่มีเอกลักษณ์เนาะ
เออใช่ เราจะรู้สึกว่าหลาย ๆ อย่างในหนังอวกาศ Space Sweeper เรื่องเนี้ยมันอ้างอิง reference มาจากหนังอวกาศฮอลลีวูดหลาย ๆ เรื่อง
อย่างเช่นบรรยากาศในยานเลยนะดูแล้วมีความเป็น
อืม
Guardian มาก ทั้งแสงสีที่ใช้
โอ้ ไอแสงที่มันย้อม ๆ กันทั้งหลายเขียวตัดชมพู
เออ
ส้มตัดน้ำเงินอะไรเงี้ย
รวมไปถึงบรรยากาศของห้องเครื่องที่มันไม่ได้ดูแบบเนี้ยบกริบ มันดูมีความเป็นโกดัง มีความเป็นอะไรอย่างนี้อยู่
อ่าอันนี้ก็จะมาจาก Guardian เลย
เออ
ถ้าเรียกได้ว่าถ้าบอกว่าสร้างเซตเนี้ย แล้วไปใช้กับ Guardian ก็เชื่อ
ตัดสลับกันเนี่ย แล้วนี่ก็คือยานหนึ่งในใน Guardian เชื่อเลย
<laughs> เออ ใช่ใช่ใช่
เออ การแต่งตรงแต่งตัวเนี่ย ผมรู้สึกว่ามีความเป็นตัว Guardian ด้วย แล้วก็ผสมกับพวกฮันโซโลด้วย การแต่งตัวกับตันจางเนี่ย
อ่า
รู้สึกมีความเป็นกลิ่นกลิ่นพี่ฮันด้วยเหมือนกัน
มี reference ชัดเจน อืม
เออ หุ่นยนต์หุ่นยนต์ในยาน ซึ่งจริงๆเนี่ยเป็นเป็น
ทีเด็ดเลยนะ
เป็นทีเด็ดที่จะเรียกว่าเป็นกิมมิคเหมือนถ้า
อืม
Star Wars มี อาร์ ทู ดี ทู อ่ะไอตัวเนี้ยก็ดูดูแบบเฮ้ยเป็นของประจำเรื่องเนี้ย
เออ
ผมว่ามันก็ดันเหมือนกับเบแม็กอะ
<laughs> เบแม็กไอ้ Big Hero Six กันแล้ว
Big Hero ซิก มันไม่มีภาพจำ มันไม่มีเอกลักษณ์ของเขาเอง
ใช่ใช่
ซึ่งมันเป็นของสำคัญนะฮะสำหรับหนังแนวไซไฟแฟนตาซีอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันเป็นหนังที่เปิดพื้นที่ให้เราสามารถจะสร้างของสร้างภาพจำ
อืม
ทั้งตัวสิ่งของหรือว่าวัฒนธรรม ถ้าสิ่งของอย่างเงี้ยนึกถึงแบบ Star Wars เราจะมีอาดาบ lightsaber
อืม
มียานอวกาศต่างๆที่แบบโหเห็นเลยถ้าเกิดยานลูกโลกเงี้ย Death Star มาเลย
ครับ
ยานแบนแบนแพนเค้กแบบนี้มา Millennium Falcon ตัวหุ่นยนต์มาเลยอาร์
เมียฟอลคอน อืม
ทู ดี ทู ถ้ามีหุ่นประมาณเตี้ยๆป้อมๆเป็นเครื่องดูดฝุ่นเมื่อไหร่ปั๊บ
เออ อาร์ ทู ดีทูแน่นอนอืม
อาร์ ทู ดีทูแน่นอน เนี่ยไอสิ่งเหล่านี้มันไม่เห็นในเรื่อง The Space Sweeper
เออ จริง
และสุดท้ายครับประเด็นที่สามฮะที่เราวิเคราะห์ได้จากเรื่อง
อืมอืม
The Space Sweeper นะครับซึ่งเป็น
ครับ
เรียกว่าเป็นประเด็นสำคัญของหนังอวกาศเลยเนี่ยก็คือการทำฉากไล่ล่าแอคชั่นกันกลางอวกาศครับ
อ่า
เกริ่นกันก่อนว่าไอการไล่ล่าแอคชั่นในอวกาศเนี่ยมันเป็นของปราบเซียนมาก
อืมอืมอืม
ซึ่งในมุมมองคนตัดมันมันปราบเซียนยังไงฮะ
เอาต้องย้อนกลับไปที่แบบวิธีทำฉากไล่ล่าก่อนไอ้ chase sequence เนี่ย ในหนังหลายๆเรื่องเราก็จะเห็นว่าหนังแอคชั่นอะไรก็ตาม
อ่ะ The Fast อย่างเงี้ย
ที่ The Fast เนี่ยมันเกิดขึ้นบนพื้นที่ที่อยู่บนโลกมนุษย์
อ่า
มันมีถนน มันมีตึก
อืม
มันมีอะไรให้จับ มันมีพื้นที่ที่มันเป็นแกนหนึ่งร้อยแปดสิบองศาให้เราเห็น
มันทำให้ดูแล้วไม่งง
มันดูแล้วไม่งง มันมี
รถรถยังไงอยู่ในระนาบนี้
อยู่อย่างเงี้ยระนาบเนี้ยไป
อืม
อยู่บนเครื่องบินอย่างน้อยก็เห็นเส้นขอบฟ้า
ข้างล่างเป็นพื้น ข้างบนเป็นฟ้า
อ่า
มันเห็นยืนยัน
อ่า มันเห็นยืนยันแต่พอมันไปไปอวกาศปุ๊บสิ่งที่เราเห็นก็คือมันเป็นดำๆและเป็นจุดดาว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 
อ๋อ คือมันทำให้เราไม่รู้ว่าอันไหนพื้น อันไหนข้างหน้า อันไหนข้างหลัง อันไหนข้างๆดูไม่ออก
เหมือนในเหมือนในเรื่องที่มันพูดเลยว่าอวกาศมันไม่มีบนมันไม่มีล่างมันหมุนไปหมด
อ๋อ แล้วก็ไม่รู้ว่าตรงไหนอยู่ตรงไหน แล้วมันมาได้ทุกทิศทาง
มันมาได้ทุกทิศทางเพราะฉะนั้นคนทำก็เลยจำเป็นจะต้องกำหนดทิศทางด้วยอะไรบางอย่างที่แบบให้มันชัดเจนว่าเรากำลังดูอะไรอยู่อืม
ซึ่งเรื่องนี้โดยภาพรวมแล้วเนี่ย ดูแล้วรู้สึกมันยังสอบไม่ผ่าน
ใช่คือดูเร็วๆเนี่ยมีงงถ้าเกิดว่าไม่ตั้งใจดูอาจจะดูไม่ทันก็ได้มันสามารถทำให้มันชัดเจนและไม่งงกว่านี้ได้
ถ้าเทียบกับหนังไล่ล่าอื่น เทียบกับเวลาเราดู Star Wars เทียบกับเวลาเราดู Guardian อ่ะมันจะมันจะเข้าใจกว่านี้
ใช่ มันทำให้เห็นว่าแบบฮอลลีวูดเขาคิดเรื่องนี้มานอกเหนือไปจากความมันของฉากไล่ล่าเว้ยมันมีเรื่องอื่นเข้ามาด้วยกลับไปที่งานออกแบบของเรื่องการที่บอกว่าเราดูแล้วงงเนี่ยเราดูแล้วงงมันอาจจะเกิดจากความไม่ชัดเจนหรือเปล่า
ครับ ไม่ชัดเจนของ object ในเรื่อง
ของ object ในเรื่องอ่ะในในเรื่อง Space Sweeper เราจะสังเกตว่ายานของฝั่งพระเอกอ่ะ
ครับ
มันมีเบสสีมันคือสีขาว
อ่าอ่าใช่ใช่
ในขณะเดียวกันฉากไล่ล่าสำคัญที่อยู่ประมาณท้ายๆเรื่องเนี่ยยานของฝั่งตัวร้ายก็สีขาวเว้ย
อ๋ออ่าอ่าอ่า
พอมันเป็นสีขาวชนสีขาวกล้องมันเหมือนจะพยายามไปแทนสายตาเราที่อยู่ตรงนั้นอ่ะมันเป็นสีขาวสีขาวหมดเลยทำให้เราไม่แน่ใจว่าเราอยู่ตรงยานไหนกันแน่ตัดจากช็อตนี้จากยานพระเอกข้ามอันนี้เกาะเป็นสีขาวไปยานฝั่งผู้ร้ายไอ้นี่ก็สีขาวเหมือนกันหรือแม้กระทั่งมองจากภาพไกลๆอ่ะเราอาจจะเห็นว่ามันวิ่งกันมาวิ่งกันมาแต่สุดท้ายมันก็เป็นสีขาวอยู่ดีอ่ะ
อืม อ่า คือสุดท้ายแล้วสิ่งที่คนดูจะจะเห็นก็คือว่า อ๋อ มันมียานอวกาศสองยานเว้ยแต่ว่ามันดูไม่ทันว่ายานไหนเป็นของใครของใคร
อืม มันไม่รู้ว่ายานของใครเป็นของใคร
และในในหนังฮอลลีวูดเป็นงี้ไหมฮะ
ไม่ไม่ไม่เป็นอย่างนั้นเลยยกตัวอย่างที่คลาสสิกที่สุดเลยก็คือ
ครับ
Star Wars
ครับ
เราจะเห็นว่ายานของฝั่งพระเอกมันแบ่งชัดเจน
อืม
ยาน X-Fighter X-Wing เนี่ยเขาเนี่ยสีขาว
อืม อ่า สีขาว
แต่ยานฝั่งของจักรวรรดิ Empire เนี่ยสีดำ
สีต่างกันไปเลย
สีต่างกันไปเลยสีต่างกันไปเลยรูปร่างก็ต่างกันโดยสิ้นเชิงถ้าเป็นตัวอย่างเมื่อเร็วๆนี้
อืม ครับ
เร็วๆนี้ก็คืออย่าง Guardian of the Galaxy
อ่า
จะมีฉากไล่ล่าอวกาศภาคแรกนะเขาก็ใช้สีในการช่วยเราเยอะเหมือนกัน
อืม อืม
ยานของพระเอกเนี่ยก็จะเป็นโทนแดงน้ำเงิน
อืม อืมอืม
แล้วจะไม่มียานแบบนี้สีเนี้ยในที่อื่นอีกเลยนะเป็นยานเดียวที่เราจะเห็นว่าเนี่ยคือสีนี้
ใช้สีเนี้ยแค่ยานพระเอกลำเดียวอ่าอ่าอ่า
แค่นี้มองไกลๆเราก็รู้เนี่ยคือยานพระเอกหรือแม้กระทั่งยานที่แบบเป็นฝั่งพวกเดียวกันยานของพวกชาวสัตว์ที่จะมาช่วยพระเอกตอนช่วงท้ายเนี่ยเขาก็ใช้เขียวเหลือง
อ่า อ๋อ ต่างเลย
ต่างเลยยัง
ต่อให้เป็นพวกเดียวกันก็ต่าง
เออถึงแม้มันจะดูเป็นรูปดาวเหมือนกันก็ตามอะแต่ว่ามันก็มันก็แยกออกอยู่ดีว่านี่คือยานฝั่งของพวกแซนด้า
เออเออ อืมในขณะที่ The Space เนี่ยมันจะมีความสีใกล้ๆกัน
สีมันใกล้ๆกันหมด
ไอ้กลุ่มซาเล้งเพื่อนพระเอกก็สีใกล้ๆกัน
สีใกล้ๆกันไปดูในเบื้องหลังนะเขาพยายามจะบอกว่าพยายามออกแบบโดยอิงจากวิทยาการของแต่ละประเทศ
จริง
จริงๆโอเคพอสดูเนี่ยอาจจะเห็นความแตกต่าง
ๆอืม
แต่ถ้ามองไกลๆอ่ะรู้สึกไหม
ไม่รู้สึกมันเร็วมันดูแบบอ๋อยานสีซ่าห้าลำ
อืม เออมันเลยไม่รู้ว่าแบบไอ้ไอ้ตรงงานออกแบบนี้ก็มันก็เลยสำคัญว่าแบบอ้าวแล้วแบบถ้ามันออกแบบไม่ชัดเจนเนี่ยมันก็ไม่เคลียร์ตั้งแต่แรกเหมือนกันนะ
อืม ในฟังก์ชันของการดูหนังอ่ะมันมันจะดูแล้วยาก
อืม คือปกติหนังหนังฉากไล่ล่ามันก็จะนัวๆอยู่แล้วอะเอาไม่ต้องอวกาศก็ได้นะใน
อืม
Fast อะสีของรถแต่ละคันอะ
เออเออเออ
ตัดเร็วๆอะเราก็รู้ว่ารถคันไหน
อืม
เราก็รู้ว่ารถใคร
เขาก็ดีไซน์มาแล้วให้สีมันต่างกัน
เขาก็ดีไซน์ใช่ใช่ใช่
อืมอืมแล้วนอกเหนือไปจากงานออกแบบฮะ
อืมอืม
มันมีอะไรที่ชวนให้งงอีกไหมฮะในการทำฉากไล่ล่าพวกเนี้ย
ฉากไล่ล่าเนี่ยสำคัญเลยนะว่าจริงๆถ้าเป็นคนดูคนดูต้องรู้ก่อนว่าเขาไล่ล่ากันไปเพื่ออะไร
อืม เออ
เขาต้องไล่ล่ากัน
วัตถุประสงค์ของการไล่ล่า
ไล่ล่าอ้าวจะไปชิงเพชร
อ่า
จะไประเบิดยานที่ตามมาคือเราก็ต้องรู้ว่าใครทำอะไรมีหลายคนเนี่ยก็ต้องรู้แหละว่าใครทำอะไรอยู่ตรงไหนทีนี้กลับมาที่ตรง Space Sweeper ที่เป็น sequence ไล่ล่าอันนี้ในในตัวเอกเนี่ยมันมีทั้งหมดสี่คน
ครับ ครับ
มันมีแทโฮก็คือพี่ซงจุงกิเนี่ย
อ่า
เป็นคนขับยาน
เป็นคนขับยาน
กัปตันจางก็คือไอ้น้องคิมแตรีเนี่ย
อ่า
จะใส่ชุดอวกาศแล้วจะเตรียมยิงปืนสกัดอยู่
เป็นหน่วยปืน
หน่วยปืนเพื่อยิงสกัดอยู่ท้ายยานพี่ไทเกอร์พักเนี่ย
ครับ เออ
เป็นเข้าใจว่าน่าจะเป็นฝ่ายต้นน่าจะเป็นเครื่องกลมั้ง
อ่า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 
คอยปั๊มปั๊มแล้วก็น้องหุ่นยนต์น้องบัฟ
อ่าน้องบัฟ
น้องบัฟที่จะคอยอยู่นอกยาน
เออ
เพื่อแบบเป็นหน่วย support อะไรพวกนี้
เออเออเออ แล้วเราเห็นว่าเขาทำอะไรละ
อัน เราเห็นแล้วครับว่าเขาทำอะไร
อืม
หน้าที่ของใน sequence ไล่ล่าเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างทีนี้ประเด็นสำคัญก็คืออย่างแรกเลยคือกลับไปที่งานออกแบบเลยว่าเราไม่รู้ว่าไอ้ตำแหน่งแห่งหนของยานเนี้ยใครอยู่ตรงไหนวะ
เออ ครับ เอออ่ะ
ใครอยู่ตรงไหนของยานอะ
เรา ลองนึกภาพให้ให้เขียนใส่กระดาษนะฮะว่าใครอยู่ข้างหน้าข้างหลังไอไอไทเกอร์อยู่บนอยู่ล่างข้างหน้าข้างหลังเนี้ย
ไอพี่ไอพี่แทโฮซงจุงกีเนี่ยอยู่หน้ายานโอเคไม่ยาก
ไม่ดูไม่ออก คนขับยานก็ต้องอยู่ข้างหน้าอ่า
ก็น่าจะอยู่หน้ายาน ไอ้ท้ายยานเนี่ยก็พอจะอนุมานได้
อ่ะน้องอ่ะพี่พี่จางอ่า
กับตันจาง อ่ะแล้วถามว่ากับไอ้บัฟอยู่ไหน
อยู่ข้างนอกอ่ะทักตรงอ่ะ
อ่ะแล้วตรงไหนอ่ะ
ตรงนั้นเหรอมั้ง
<laughs> อ่ะแล้วตรงไหน
มันไม่ค่อยแน่ใจว่าอยู่ตรงไหน
ใช่แล้วก็รวมไปถึงห้องที่เป็น
พี่ไทเกอร์
ที่ไทเกอร์ที่แบบจะคอย ควบคุมเครื่องยนต์ เราก็ไม่รู้ว่าแบบ
อืม
map ของมันอยู่อยู่ตรงไหนของยานซึ่งแบบแบบถ้าเป็นหนังหนังอวกาศเรื่องอื่นน่ะมันก็จะเห็นชัดเจนแบบอย่างเช่นแบบป้อมปืนใน
อยู่ตรงไหนของยาน
Millennium Falcon น่ะขึ้นไปตรงไหนแล้วปืนน่ะอยู่ตรงไหนมีภาพกว้างให้เราเห็นนะ
อืม ให้คนดูรู้ว่าใครอยู่ตรงไหนอยู่บนอยู่ล่างอืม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 
ให้คนดูรู้ว่าอยู่ตรงไหน เออให้มันรู้ว่าอยู่ตรงไหน กระจกมองยานที่ฮันโซโลกับลุคขับพวกต่างๆเนี่ยอยู่ตรงไหนของยานทุกวันนี้ก็ยังจำได้ว่ามันอยู่ทางด้านฝั่งซ้ายแต่กับเรื่อง Space Sweeper ผมไม่แน่ใจว่าห้องขับยานอยู่ตรงไหนเพราะมันเป็นกล่องเหลี่ยมๆไปหมด
อืม ซึ่งซึ่งเรียกว่าจริงๆแล้วคนทำหนังเนี่ยจะต้องคอนจะต้องเหมือนแบบว่าคิดคำนึงถึงสิ่งนี้แล้วก็สังเกตดูว่าเวลาที่มันขึ้นเรือใหม่ๆหรือขึ้นยานใหม่ๆเนี่ยมันจะต้องเล่ายืนยันพาหนะเนี้ยใครอยู่ตรงไหนใครทำอะไร
ใช่ครับ อืม อืมอืม
พอซีนไล่ล่ามันก็จะเก็ต
และย้อนกลับไปอีกนิดนึงก็คือวิธีการที่จะพาคนดูเข้าไปอินในภารกิจเนี่ยเพื่อจะได้รู้ว่าใครทำอะไรเนี่ยมันไม่มีสิ่งที่เรียกว่าช็อตแทนสายตา
อืมอืม
ไม่มีช็อตแทนสายตาวิธีการของในพวก Star Wars หรือ Guardian of the Galaxy มันคือการที่พาคนดูเข้าไปในอยู่ในยาน
อืม
วิธีที่ง่ายที่สุดเลยก็คือพาคนดูไปอยู่ในห้องนักบิน
อ่าอ่าอ่าคำว่าอยู่ในห้องนักบินคือจะไปอยู่ในแทนสายตากึ่งกึ่งแทนสายตาคนขับแหละ
ใช่มองมองไปข้างหน้า
ซึ่งเราก็จะเห็นโลกเห็นข้างหน้า
จำได้ไหมว่า Star Wars เราเราจำได้ว่าพอมันเปิดวาร์ปปุ๊บเราจะเห็นวิ
วีฟิฟฟิฟฟิฟอ่าอ่า
อันนั้นคือนั่นคือแทนสายตามองผ่านเข้าไปในมองผ่านไปที่จุดข้างหน้า
อืม ครับ
แต่กับเรื่อง Space Sweeper สิ่งที่เราเห็นก็คือหน้าหล่อๆของพี่ซงจุงกิสิ่งที่เราไม่เห็นคือเราไม่รู้ว่าทิศทางที่พี่ซงจุงกิกำลังจะพุ่งไป
จะไปไหน
จะไปที่ไหนมันอาจจะมีกล้องที่แบบออกไปนอกเอ่อนอกยานเพื่อแทนนิดเดียวมันเลยเป็นปัญหาที่ว่าแล้วมันอยู่ตรงไหนของยานวะหรือตำแหน่งที่จะไปอ่ะของยานมันคือที่ไหน
อ๋อ พี่ส่งไม่พอเอออย่างกัปตันจางเงี้ยเราไม่เห็นว่ากัปตันจางมองอะไรยิงอะไรและสู้กับใครเท่าไหร่
กับ ใช่นี่
เราเห็นแต่กัปตันจางยิงใส่กล้องตัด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 
ยิงยิงใส่กล้องไม่พอบางทียิงใส่กล้องแล้วบางทีเป็นมุมข้างยิงใครอะไรยังไง
ยิงใครก็ไม่รู้
ยิงใครยังไงก็ไม่รู้หรือแม้กระทั่งแบบการการที่บอกว่าอยู่ท้ายยานอนุมานได้ว่าอยู่ท้ายยานแต่พอฉากไล่ล่าที่แบบตัวไอยานฝั่งตรงข้ามอ่ะมันจะพุ่งเข้ามาหาเราอ่ะ
อ่า
จริงๆมันน่าจะมีมุมที่แบบมองกัปตันจางมองออกไปไหม
เพื่อยืนยันว่ากัปตันจางกับกับสิ่งที่เขากำลังไล่ล่ากันอยู่มันใกล้กันขนาดไหน
แต่ อืม มันใกล้ขนาดไหน
มันคุกคามขนาดไหน
มันมีแต่ว่ามันมีในจังหวะที่เรางงไปแล้ว
อืม
อืม
อีกอันเมื่อกี้ที่บอลบอกว่าเรื่องของภารกิจก็สำคัญเวลาเราดูหนังฝรั่งเราจะแบบว่าอ๋อตอนเนี้ยยานที่ไล่ล่าไอตอนเนี้ยพระเอกจะต้องสลัดหนีหรือจะต้องไปทำร้ายเขาหรือกำลังจะต้องไปยิงเขา
อืม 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 อืม
มันจะมีภารกิจเหล่านี้อยู่
อันนี้อันนี้ชัดเจนมากในฉากที่กัปตันจางฝั่งสั่งบัฟให้ไปเอาหอกอะไปทิ่มยานที่ไล่ล่ามาคือฉากเนี้ยมองเผินๆนะเท่
อ่า อ่า โอ้โหบัฟนี่ฟุ้งวับฟึบฟับฟึบฟับทิ่มไปทิ่มมาโหสุด
เออแต่ปรากฏว่าเอาอย่างแรกเลยข้อมูลที่เราไม่ได้รู้เลยก็คือยานพวกศัตรูมีกี่ลำวะ
ๆเออ เออมีกี่ลำ
ทุกครั้งที่บัฟมันทิ่มไปทิ่ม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 ไปเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันสรุปแล้วมันเหลือกี่ลำระเบิดไปแล้วกี่ลำเหลือตามมาอีกกี่ลำ
เออ ผมไม่รู้แม้กระทั่งว่าที่ทิมทิมอ่ะยานมันเองหรือยานศัตรูเพราะมันออกแบบใกล้กัน
<laughs> เพราะมันเพราะมันสีขาวใช่ไหม
เออ
บางทีมันมีจังหวะแบบเอ๊ะมึงทิ่มยานตัวเองวะวะ
มึงทิมยานใครวะ
เออมันได้เท่นะแต่พอมันฉวัดเฉวียนมากๆแล้วมันไม่มีจังหวะแบบยืนยันว่าเฮ้ยมันมีกี่ลำมันมีกี่ลำตามมา
เออ เออ ผมจำได้มาตลอดว่าเวลาดู Star Wars จะรู้เลยว่ายานที่กำลังตามมาอยู่อ่ะสมมุติมีสามลำระเบิดไปแล้วหนึ่งลำเหลือสองลำเว้ย
หนึ่งลำปึ้ม อ่า
มันจะแบบว่าเออ
มันจะมีจังหวะง้างให้เรารู้ว่าอ๋อมันระเบิดไปแล้วหนึ่ง
เราจะ get ภารกิจเนี้ยอยู่ตลอดเวลาแต่เวลาพี่บัฟไปแทงอ่ะไม่รู้ว่าแทงไปกี่ลำไม่รู้ว่าว่าเหลือรอดไหม
เออเออ แทงไปกี่ลำแล้วแล้วไม่รู้ว่าภารกิจเนี้ยมันโซฟมันโซฟภารกิจนี้ไปแล้วกี่ครั้งเออหรือยัง
หรือยัง มันกลายเป็นว่ามันเป็นซีนโชว์เท่อย่างเดียวพี่บัฟแทงแทงแทง
แทงแทงเสร็จแล้วถ้าที่จำได้ก็คือก็จะมีฉากที่แบบอ่าโอเคเครื่องกลใช้งานได้แล้ว
ซีนมันได้เท่านี้ อ่า
พอกำลังจะพุ่งไปออกนอกเอ่อออกจากโลกไปอีกฟึบ
อืม
แม่งมียานตามมาอีกเว้ย
เอ้ายังไม่หมด
อ้าวแล้วไอ้ที่แทงแทงไปแม่งแทงไปกี่ลำวะตามไม่ทันจริง
คือจริงๆแล้วเข้าใจว่าถ้าเรา freeze ทีละเฟรมทีละเฟรมแล้วไล่ดูอ่ะมันจะไม่งงแหละแต่ว่าหนังอวกาศมันไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นซึ่งฮอลลีวูดเขาก็รู้เขาก็ต้องใช้การออกแบบใช้การยืนยันกำหนดทิศทางในการเล่าในเวลาสั้นๆให้มันไม่งงนี่แหละซึ่งตัว
ๆครับ มันจะไม่งงครับมันจะไม่งง อืมอืม ใช่ อืม อืม
Space เนี่ยมันมันไม่สามารถจะทำอย่างนั้นได้ว่างั้นเถอะ
อืมเรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเขาใช้วิธีเดียวกับที่
อืม
Star Wars หรือ Guardian ทำก็คือพาคนดูเข้าไปอยู่ในมุมมองเดียวกับตัวละคร
อืม
เราจะ get กว่านี้มากขึ้นอย่างน้อยไปอยู่ในห้องนักบินกับซงจุกิแล้วมองในสิ่งที่ซงจุกิมอง
อืม
หรือมองในมุมมองกับเดียวเดียวกับที่กัปตันจางมองศัตรู
อืม
หรือพาคนดูไปยืนยันก่อนว่า มียานเหล่านี้ตามมากี่ลำ
อืม
ก็น่าจะพอช่วยได้
พอเป็นหนังอวกาศเนอะทุกเฟรมมันคือราคา
อืม
ทุกเฟรมของการต่อสู้อะไรเงี้ยมันคือมันคืองบประมาณของการทำดังนั้นเราเลยเข้าใจว่าด้วยความเป็นเรื่องแรกด้วยแข่งกับเวลาด้วยทุนจำกัดด้วยเนี่ยมันคงจะ
ครับ อืม
มันคงจะดีไซน์ตอนแรกอาจจะคิดไว้เยอะแต่ว่าด้วยความเร็วรีบทำคัดน้อยลงมันก็เลยทำให้มันดูได้งงได้ยากขึ้นด้วย
อืม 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 ใช่ใช่ถ้าพัฒนาตรงนี้เพิ่มอีกนิดนึงก็น่าจะทำให้หนัง ชัดเจนมากขึ้น
อืม
อืม
แต่ทั้งหมดทั้งมวลฮะที่มาชวนคุยกันวันนี้เนี่ยเราพูดในเชิงชื่นชมเนาะเพราะว่าเรียกว่าเพื่อนร่วมเอเชียของเราเนี่ยไปปักธง
ครับ อ่าอ่าใช่ เออเออเออ
ในวงการหนังที่อวกาศกันเพิ่มมาอีกหนึ่งชาติละแล้วเราก็รู้ว่ามันไม่ใช่งานง่ายมันแบบเรียกว่าต้องใช้การสร้างสรรค์ใช้กำลังเงินแล้วเขาก็ทำได้แล้ว
อืมอืม เออ ใช่ใช่ คนเรามันกล้าทำอะไรใหม่ๆออกจาก safe zone หนังที่ตัวเองทำอ่ะมันก็เป็นผลลัพธ์ที่ดีกว่าอยู่แล้ว
ใช่
อยู่ดีกว่าย่ำอยู่กับที่อยู่แล้ว
แล้วก็ได้ยินผู้กำกับเขากระซิบว่านอกเหนือจากเรื่องของเขาเนี่ยก็ยังมีหนังที่เกาหลีตอนนี้มี
อืม
หลายมีคนที่กำลังทำหนังแนวอวกาศเนี้ยซุ่มกันอยู่ประมาณอีก
ครับ
สองสาม โปรเจกต์ที่กำลังดำเนินอยู่
อ๋อ อืมอืม
ซึ่งเดี๋ยวก็คงจะมาเข้าโรงเข้า Netflix ให้เราได้เห็นกัน
ก็เลยเรียกว่า Space Sweeper เป็นการประเดิมเลยก็ว่าได้
ใช่ครับ
ลองแบบว่าวัดรอยเท้าเอ่อเมืองนอกกันซะหน่อยหนึ่งว่าแบบเฮ้ย
เออ
ระยะห่างเราอยู่กับเขาห่างเขานานขนาดไหน ทีนี้ฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ตรงนี้นิดหนึ่ง
เอออยากชวนคุยอยากชวนถามกับคนที่ดูอยู่นะฮะว่าถ้าเกิดว่าประเทศไทยทำหนังอวกาศแล้วเนี่ยอยากให้ใครเป็นผู้กำกับ
อ่า เออ
เออ
และนี่ก็คือหนังติดมันในวันนี้ที่มารีวิวเรื่อง Space Sweeper ชนชั้นขยะปฏิวัติจักรวาลกันวันนี้
ครับ
นะครับ ก็สนใจก็คอมเมนต์กันข้างล่างนะครับ เมื่อกี้นี้ว่าใครอยากให้ผู้กำกับไทยคนไหนมากำกับหนังอวกาศสำหรับไทยเป็นเรื่องแรก
อืม
และเราจะคอยส่องคอมเมนต์แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เลย แล้วก็ลากันไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ
บอลบอลอยากให้ใครกำกับฮะ
ผมอยากให้พี่ต้อมเป็นเอกมาทำหนังอวกาศครับ
ฮะ
เราอ่ะคุ้นชินกับความอวกาศที่มันตื่นเต้นแบบอ r มาเกดดอนเราตื่นเต้นกับ
อ๋อเออ
Star Wars เราตื่นเต้นกับ
อืม
Guardian of the Galaxy
เออเออเออ
แต่เราอยากดูหนังอวกาศที่นิ่งๆ ช้าๆบ้าง
อ่า
เอ อ ดูแล้วเหมือนวิปัสสนามากกว่าดูหนัง และน่าจะมีชื่อเรื่องว่าไม่มีอวกาศสำหรับเธอ
The Space Song ผมนึกถึงพี่เก้งจิระ
เอ้ย
ให้มันเป็นความแบบว่ามหาลัยนาซา
แล้วก็น่าจะมีแบบว่าเป็น engineer ที่เป็นคนใต้ ไม่ว่ายังไงผมก็รักคุณ
แล้วตอนที่ยานนะมันไปอ้อมอ่าดวงอาทิตย์
เออ
ทุกคนก็กอดคอกัน You are my sunshine
You are my sunshine.